Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาทดลองทำ Cinnamon Roll คืออยากกิน นะครับ ก็จะมีแป้งสาลี อเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังกันแล้วสัก390 กรัม นม 180 กรัม เนยจืด 57 กรัม ไข่ฟองหนึ่ง น้ำตาล 30 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา ยีสต์ 1/4 ช้อนชา นะครับ แล้วก็ ส่วนผสมของ Cinnamon ที่เราจะไว้ทับหน้าก็มี น้ำตาลทรายแดงนะครับ 90 กรัม เนย 57 กรัม ก็ไม่น่าจะใช้ถึงเอาไว้ทาเฉยๆ นะครับ แล้วก็ ผง Cinnamon นะฮะอีก 2 ช้อนชา นะครับ พอ ดำเนินการ ไปแล้วเราก็จะทำแผ่นให้อยู่ที่ประมาณ 15 คูณ 18 นะครับ แล้วก็ตัดม้วนโลนะครับ ม้วนโลแล้วก็ตัด อบไฟที่ 180 องศาเซลเซียสประมาณ 15-20 นาที เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่าผลประกอบการวันนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ แป้งโรเราก็ ดำเนินการ นวดมา 1 ขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ พักแป้งเอาไว้ ประมาณสัก 50 นาที ให้ขึ้นเป็น2 เท่าก่อน วันนี้ขยันมากครับ พักในนี้นะครับ ในโถปั่นนี่แหละ ระหว่าง ที่เราหมักโดนะครับ <coughs> ก็มาเตรียม ท็อปปิ้ง นะครับ ก็คือเอา น้ำตาลทรายแดงกับ Cinnamon นะฮะผง Cinnamon กลับมา คลุกเคล้ากันให้ทั่ว เพื่อที่ เดี๋ยวพอเรา เอา แป้งขึ้นมาแล้ว ทำให้เป็นแผ่น เราจะได้เอาเนยลงนะครับ แล้วก็โรยด้วย ผงตัวนี้นะครับสักครู่ครับ ครับ <coughs> ตอนนี้แป้งเรา ขึ้นมา2 เท่าแล้วนะครับ เราก็จะ มานวดสักเล็กน้อยนะครับ อย่าลืมต้องโรยแป้งนิดนึงเวลาเราจะ <coughs> ทำให้ แป้งมันขยายตัวออกไปเป็นแผ่น เพื่อที่จะได้ยืดตัวออกไปได้ นะครับ ดูว่ามันไม่ <coughs> นะครับ กันติด นะครับ อุปกรณ์ที่จะทำท็อปปิ้งรอใส่แล้ววันนี้ นะครับ ไปได้ลูกเกดมาพอสมควรก็จะใส่บ้างเล็กน้อยนะฮะ เราค่อยๆนวดไป นะครับดึงเขาออกไปให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม นะครับ กว้าง ประมาณ15 คูณ 18 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับตอนนี้ เรา ทำแป้งออกมาได้ ประมาณการ18 คูณ 15 จากนั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาเนย นะครับ <coughs> ในเหลว นะครับทาให้ทั่วๆ ที่ทานี่เขาบอกว่า เพื่อ ให้ผงซินนามอนกับน้ำตาลทรายแดง นะครับ รวมตัวจับกัน เข้ากับแป้งได้ดีไม่หลุดออกมา เดี๋ยวเราทาให้ทั่วนะครับ ครับ <coughs> ทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เอา ผงซินนามอนนะครับ <coughs> กับน้ำตาลทรายแดง โรยไปให้ทั่วๆ นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเกลี่ย นะครับโรยให้ทั่วๆกัน
น้ำตาลทรายแดงนี่ต้องไป ร่อนจ้ะเพราะมันเป็นเม็ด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 
อย่าลืมนะครับว่า มือต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โรยให้ทั่วๆครับ ชิดขอบไปก็ได้จะหกไปข้างนอกบ้างเล็กน้อย นะครับ หลังจากนั้นก็ปาดสักเล็กน้อย เพื่อให้ ดู ความกลมกลืนกัน นะครับ <coughs> ไม่ให้เลือกที่รักมักที่ชัง
น่าจะเอาหมูช็อปโรย
มีคนบอกให้เอาหมูหยองโรยด้วยนะ ฝ่ายสนับสนุนเขาบอกให้เอาหมูหยองโรยด้วย ทีนี้ เราก็จะใส่ ลูกเกดสักครึ่ง ดีไหมเอ่ย ผลประกอบการบอกว่าไม่ดีหรอก ใส่ไปให้ทั่วๆครับเพสัปตา มีลูกเกดน้อยบ้างเล็กบ้าง นะครับ ให้มันมีทั่วๆ คนกินก็จะได้ไม่ว่าว่าเรา ขี้เหนียว นะครับใส่ไป มีอะไรก็ใส่วันนี้ลูกเกดมีน้อยก็ใส่น้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาม้วนกันสักครู่ <coughs> ตอนนี้ถึงขั้นตอนการม้วนนะครับต้องค่อยๆม้วนนะฮะ ม้วนตะล่อมเข้ามา ค่อยๆเก็บ รอบแรกเนี่ยจะลำบาก นิดนึง นะครับ เดี๋ยวพอรอบสองรอบสามแล้วก็ นะครับเขาบอกว่า เวลาม้วนนะให้ม้วนลงมาแล้วก็กดเข้าไปครับ มันจะได้แน่น นะครับม้วนเข้ามาแล้วกดเข้าไปครับม้วนเข้ามาแล้วกดเข้าไป นะฮะม้วนมาแล้วกดเข้าไป นะฮะโลมันจะแน่น
ไม่กดเลย มือโหเลย
ครับฝ่ายสนับสนุนมี ฝ่ายตรวจสอบครับ บอกว่าโลไม่กดให้แน่น นะครับผมมีฝ่ายตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาครับ ถึงขั้นสุดท้าย นะครับเราก็ต้องค่อยๆนะฮะ เอาเขาขึ้นมาแล้วก็ มาติดให้เรียบร้อย ดูสิ ว่าความเรียบร้อยไปถึงไหน นะครับจะหลุดไหม นะครับเหมือนหนอนเลย ตรงกลางมันอ้วนๆนะครับตรงกลางนี่มันอ้วน เนยจะทะลักออกมาละ หนักครับบอกได้เลยว่าหนักครับ ปิดท้ายปิดหัวปิดท้าย นะครับเนยทาเข้าไป มันติดเข้าไปนะ นะครับพยายามทำให้มัน เข้าๆกันนะครับ ปิดให้สนิท นะครับปิดเนื้อ นะครับให้เรียบ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกัน ตอนนี้เรา ทำเครื่องหมายเอาไว้นะฮะที่เราจะหั่น นะฮะก็จะออกมาได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 อันเนี่ย นะครับเป็นเลขคี่ ทีนี้ก็เริ่มงงนิดๆนะครับ <coughs> อุปกรณ์ในการตัด ซึ่งเชฟไม่มีการสอนมานะครับ เราไปเรียนแบบครูภาครักจำใช้ได้ครับ เขาบอกว่าให้สอดเข้าไป นะครับให้สอดเข้าไป ถึงที่ที่เราจะต้องการตัด นะครับรัด ปึ๊บ หลุดมาแล้วครับ1ชิ้น ครับจับวางเอาไว้ นะฮะเรียงเอาไว้ ชิ้นที่2ทำเหมือนเดิม นะครับใส่ลงไป ให้ถึงที่ที่เราต้องการตัด ชิ้นที่2นะครับ ตัด เทป ขาดมาแล้วครับ วางห่างๆกันเอาไว้นะครับ ค่อยๆทำไปจนจบ ตอนนี้ ตัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักแป้งไว้อีกประมาณ 10-15 นาทีก่อนที่จะเข้าเตาอบระหว่างนี้ผมก็จะไป เตรียมเตานะครับ ครับตอนนี้ <coughs> Cinnamon Roll ก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันครับอีก 20 นาทีเจอกันครับผม นะดูตอนที่เขา กำลังเดือดปุดๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ Cinnamon Roll นะครับ by เชฟเจี๊ยบก็ สำเร็จออกมาแล้วนะครับ <coughs> ให้ดูใกล้ๆนะครับ คือวันนี้จะไม่ทานเนยทานนมหรือโรยไอซิ่งหรือโรยอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็น้ำหนักคุณหมอคงจะว่าเอาละ นะครับผมคืออยากจะให้มันเกรียมๆนะครับก็เลยเวลาให้มันนานหน่อย ตอนนี้ครับ เชฟที่จะชิม นะครับเขาก็จะดำเนินการ นะครับ ฉีกออกมาดูสิครับ บีออกมาเลย เป็นไงครับลองชิมดิครับ ต้องกัดทั้งก้อนมั้ง รสชาติครับ เหมือนขนมปัง
กินริมๆยังไม่รู้มันต้องเบรกข้างใน
ใช่ต้องกัดเข้าไปเลยทั้งคำเลย เอามาครับ ทานเนยทานเช้าๆคงอร่อยน่าดูเลย เป็นไงครับ หวานไป
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากแสดงว่าเชฟเริ่มเก่งแล้ว
แต่ลูกเกดน้อยจัง
ลูกเกดน้อยไป ครับ มีอะไรครับ ที่จะติ
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากรสชาติกำลังดี ผ่านงานนี้ผ่าน ยกเว้นลูกเกดอย่างเดียวที่น้อยไป
นุ่มใช้ได้ข้างใน
นมใช้ได้ข้างในโอ้โหเยี่ยมชื่นใจเลย นี่ครับ มาส่งมาให้ผมชิมครับ มันมีรส ของ Cinnamon นะฮะ ซึ่งจะทำให้ ระบบ ร่างกายทำให้ สมองปลอดโปร่งสบายใจ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ
ลูกเกด